3 สเต็ปติดอยู่บ้านอย่างไรให้ใจเป็นสุข ในยุคโควิดระบาดรอบสอง สวัสดีค่ะ ครูแม่ต่าย พลังแห่งชีวิต สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ติดอยู่บ้านเนาะ แล้วก็เกิดความกลัวนะคะ หรือว่าวิตกกังวลนะคะ ไปในอนาคตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องเงินนะคะ รวมทั้งตัว เชื้อโควิดเองนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับไปเอาเรื่องราวในอดีตมาคิดกังวลปนไปด้วยอีกต่างหากนะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะทำให้เรานะคะ มีจิตใจที่ไม่เป็นสุขเลยนะคะ เรียกว่า ตึงเครียดกันเลยทีเดียวนะคะ มีสภาวะเป็นลบนะคะ อยู่ภายในจิตใจและร่างกายเนาะทำให้เราแบบว่าอาจจะเจ็บป่วยต่อเนื่องไปอีกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ครูแม่ต่ายนะคะ จึงนำเอา 3 ขั้นตอนนะคะ ที่จะทำให้พวกเรานะคะ ผ่อนคลายสบายนะคะ ออกจากสภาวะเป็นลบหรือว่าความทุกข์นี้นะคะ พาตัวเองนะคะ ไปสู่สภาวะงดงามนะคะ ความผาสุกหรือว่า ทำให้จิตเป็นสุขขึ้นนะคะ เอาละ3ขั้นตอนที่ว่านี้ก็คือ ขั้นตอนที่1ค่ะ ทุกๆเช้าที่ทุกคนตื่นขึ้นมานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ยังไม่ต้องรีบทำอะไรนะคะ ยังไม่ต้องรีบหยิบมือถือหรือว่ายังไม่ต้องรีบเข้าห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราไม่ได้ปวดหนักปวดเบานะคะ เราก็ หลับตาอยู่อย่างนั้นนะคะ ให้ตัวเองนะคะได้หายใจลึกๆเข้าปอดนะคะ ยาวๆช้าๆนะคะ เข้าออกนะคะ สัก 3 ครั้งถึง 5 ครั้งนะคะ ให้อากาศหรือว่าออกซิเจนนะคะ หรือพลังธรรมชาตินะคะ ได้ไหลผ่านตัวเองนะคะ จากนั้นก็ อยู่ในสมาธินะคะ หรือว่าสงบจิตสงบใจสงบความคิดต่อนะคะ อย่างน้อย 5-15 นาที หรือเรียกว่าทำสมาธินั่นเองนะคะ แต่ทีนี้สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นทำตามที่ครูบอกเนาะ ให้ทุกคนนะคะ หลังจากหายใจลึกๆเข้าออกเสร็จเนี่ย หลับตาหายใจลึกๆเข้าออกเสร็จเนี่ย ความคิดเนี่ยอาจจะยิ่งฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ เพราะเรายังไม่เคยฝึก ต่อให้มันฟุ้งนะคะ ก็ให้เรานะคะ เพียงแต่เฝ้ามองมันค่ะ ดูมันนะคะ เฝ้าดูว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ กำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ ตามเฝ้าดูมันค่ะ ดูมันสักพักนะคะ ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ฉันคิดอะไรอยู่ ฉันรู้สึกอะไรอยู่นะคะ ตามเฝ้าดู เพียงแต่ดูมันค่ะ เพียงแต่มองมันนะคะ สักพักนะคะ ความคิดนั้นจะหายไป อารมณ์ความรู้สึกนั้นก็จะหายไปณขณะนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราอยู่ในความสงบเนี่ยค่ะ ต่อเลยนะคะ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ นี่คือสเต็ปแรกนะคะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ ผ่อนคลายเบาสบายนะคะ ให้ร่างกายและจิตใจได้ว่างลงนะคะ เบาสบาย แล้วก็เป็นการฝึกสติรู้ตัวไปในตัวด้วยนะคะนะ นี่คือสเต็ปที่1นะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาอย่าลืมนะ ให้ปล่อยให้ได้สูดลมหายใจยาวๆลึกๆ ให้อากาศ หรือว่าพลังธรรมชาติได้ไหลเวียนผ่านตัวเราเนาะ ทำสมาธินะคะ สเต็ปที่2ค่ะ ให้ทุกคนนะคะ หลังจากทำสมาธิเสร็จนะคะ ให้บอกกับตัวเองนะคะ หรือเขาเรียกว่าตั้งจิตนะคะ บอกกับตัวเองเลยค่ะว่าจะพูดออกเสียงหรือพูดในใจก็ได้ค่ะว่า วันนี้นะคะ ฉันจะมีอารมณ์ดีเบิกบานแจ่มใสนะคะ สดชื่นนะคะ ได้พบเจอแต่ผู้คนนะคะ และเรื่องราวเหตุการณ์ดีๆนะคะ ได้พบกับโอกาสดีๆ พบกับเงินทองนะคะ เพียงพูดเท่านี้นะคะ ก็คือเป็นการ จะเรียกว่า เป็นการเซตจิตก็ใช่ ครูก็สอนไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นการสั่งจิตตัวเองไว้ค่ะ มันจะทำให้วันนั้นทั้งวันของคุณนะคะ ถูกล็อกไว้ว่าคุณน่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณก็จะอารมณ์ดีเบิกบานแจ่มใส นะคะ ก็คือไม่ขุ่นมัว ไม่อารมณ์เสีย ไม่อยู่ในสภาวะเป็นลบอะค่ะ ช่วงแรกๆ ใครที่ฝึกแรกๆ ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ 100% หมายว่าทั้งวันอาจจะไม่ได้เบิกบานสดชื่นแจ่มใส หรือว่ามีความสุขทั้งวัน แต่อาจจะแบบอย่างน้อยก็ จะเป็นช่วงๆ คุณจะเห็นผลลัพธ์นะคะ คือคุณจะไม่ขุ่นมัวทั้งวันนะคะ แต่พอคุณฝึกไปสัก 7 วันนะคะ 7 วัน 21 วันนะคะ คุณจะเริ่มนิ่งและจิตคุณจะเริ่มนิ่งนะคะ เริ่มเป็นนิสัยว่าคุณจะกลายเป็นคนอารมณ์ดีเบิกบานแจ่มใส คุณก็สามารถนำไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันทุกๆวันนะคะ ต่อไปค่ะ สเต็ปที่3นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ในระหว่างวันค่ะ หลังจากเช้ามาเราทำสมาธิเซตจิตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างวันค่ะ ให้ อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ <laughs> ยังไงก็ให้ทุกคนนะคะ จะเรียกว่า มีสติรู้ตัวหรือว่าตามเฝ้าดูจิตของตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ ทุกชั่วโมงแรกๆเราอาจจะทำทุก2ชั่วโมงนะคะหรือว่าเราก็ถี่ขึ้นถี่ขึ้นทุกชั่วโมงหรือว่า ให้มันเร็วให้มันได้แบบแทบจะตลอดเวลานะค่อยๆฝึกขยับเวลาเข้าไปนะคะแรกๆอาจจะเป็นชั่วโมงทุก2ชั่วโมงทุก3ชั่วโมงก็ว่าไปเริ่มฝึกนะคะกลับมาดูถ้าใครแรกๆอาจจะเป็นแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนก็ได้นะคะแต่พอทำเก่งขึ้นก็ขยับมานะคะ2ชั่วโมง1ชั่วโมง เหลือ15นาทีอะไรเงี้ยนะจนกระทั่งเราเนี่ยเฝ้าดูจิตอยู่ตลอดเวลาคือจิตอยู่ปัจจุบันขณะ ทีนี้ณจิตปัจจุบันขณะนี้ค่ะคุณก็จงลงมือทำอะไรไปนะคะ ไม่ว่า ถ้าระหว่างนี้คุณยังไม่ได้มีงานเสริมหรือคุณยังไม่ได้มีอะไรทำ อย่างน้อยคุณก็ดูแลบ้านดูแลลูกๆนะคะมีเวลาอยู่กับตัวเองดูแลตัวเองเนาะดูเวลาดูเรื่องอาหารการกินดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลลูกๆเป็นอย่างดีเลยหรือว่ามาจัดบ้านตกแต่งบ้านดูแลสวนรอบบ้านก็ได้นะคะ หรือคุณจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ อะไรอะ เรียนออนไลน์นะคะ ฝึก skill หรือว่าคุณจะเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาจิตนะคะเติบโตทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าการศึกษาหรือการเรียนรู้ใดๆจะทำให้เราได้แบบเติบโตขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขนะคะคุณจะไม่กังวลไปในอนาคตหรือว่าย้อนอดีตกลับไปนะคะ ที่จะเจ็บปวดหรือเสียใจเนาะ นี่คือวิธีหรือว่า3ขั้นตอนง่ายๆเรียกว่าเป็นเคล็ดลับการใช้ชีวิตให้เป็นสุขอย่างง่ายๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ ในทุกๆสถานการณ์หรือว่าใช้ได้กับทุกๆวันเลยนะคะถ้าใครอยากเรียนรู้แบบฉบับเต็มอย่าง ต่อเนื่องนะคะหรือว่าแบบทุกแง่ทุกมุมก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube หรือว่าแฟนเพจนะคะครูแม่ต่าย พลังแห่งชีวิตเนาะถ้าแฟนเพจก็ครูแม่ต่าย LifeCoach พลังชีวิตพลังแห่งรักพลังแห่งจิตวิญญาณนะคะครูใส่ไว้ใต้ลิงก์นะคะก็ทุกคนสามารถมาพัฒนาตัวเองนะคะ ปลดล็อกชีวิตตัวเองนะคะออกจากความทุกข์สภาวะทุกข์ต่างๆนะคะพาตัวเองสู่สภาวะงดงามหรือว่า เขาเรียกว่าความผาสุกแห่งชีวิตเนาะหลังจากนั้นน่ะคุณก็จะความสุขของคุณนะคะจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆผู้คนดีๆเหตุการณ์ดีๆหรือแม้แต่เงินทองความโชคดีต่างๆเข้ามาในที่สุดนะคะ งั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วมาติดตามรับชมกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ